ผมจะทำผักกาดขาวซอสไข่ขาวนะครับผม เมนูที่เหมาะกับคนที่เป็นไตนะครับ เกี่ยวกับพวกโรคไตนะครับ หรือว่ามีความเสี่ยงจะเป็นต้องดูเลยนะครับ เมนูนี้วัตถุดิบของเรานะครับ อันดับแรกก็จะมีผักกาดขาวกันก่อนเลย อันนี้ผมก็เด็ดออกมาเป็นใบล้างทำความสะอาดไว้แล้วนะครับ แล้วก็ไข่ไก่ครับ เดี๋ยวเราจะแยกเอาแต่ไข่ขาวเนาะไม่ใช้ไข่แดง แล้วก็ตัวนี้ครับ เป็นแป้งมันสำปะหลังผสมน้ำนะครับ อัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ จะเอาไว้ทำให้น้ำมันเหนียวนะครับ แล้วก็กระเทียมสับครับ พริกไทยป่นครับผมปรุงรสมีแค่น้ำมันหอยแค่นั้นเองง่ายๆเลยครับผม งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ วันนี้ผมเลือกใช้กระทะเชฟบุ๊กนะครับ ขนาด ยี่สิบหก เซนติเมตร ต้องถือว่าเป็นกระทะที่ปลอดภัยมากๆนะครับผม กระทะของเราเนี่ยค่าโลหะหนักหรือค่าสารที่เป็นอันตรายเนี่ยเป็นศูนย์นะครับ แล้วผมก็จะใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยนะครับ สำหรับคนที่เป็นไตนะครับ ก็แนะนำให้ใช้เป็นน้ำมันกาโนล่าก็ได้ หรือว่าน้ำมันดอกทานตะวันก็ได้นะครับหรือจะเป็นน้ำมันมะกอกก็ได้ก็ยิ่งดีเลยนะครับ อันนี้เหมาะสำหรับคนที่เป็นไตนะครับผมกระเทียมตามลงไปเลยครับนะครับผมอ่าในกระทะยังไม่ร้อนไม่เป็นไรเลยครับ ใส่ลงไปได้เลย เดี๋ยวเราจะผัดกระเทียมแค่พอหอมๆนิดนึงนะครับ ไม่ต้องให้ถึงกับเกรียมถึงกับไหม้นะครับ แค่ให้กระเทียมนั้นพอมีกลิ่นหอมๆเนาะแบบนี้ หลังจากนั้นก็ตามด้วยผักกาดขาวที่เราเตรียมไว้แล้วได้เลยครับนี่ผัดได้เลยคุณผู้ชมให้มันมีกลิ่นหอมๆสักหน่อยนะครับ จะได้น่ารับประทานมากขึ้นวันนี้จะทำออกมาในสไตล์คล้ายๆกับอาหารจีนนะครับผม อันนี้เราผัดแบบนี้ผักก็จะมีความหอมความน่ารับประทานอย่างกระเทียมเนี่ยเป็นส่วนสำคัญที่ควรจะใส่นะครับ เพราะว่ากระเทียมจะช่วยเพิ่มรสชาติให้กับอาหารนะครับ เพราะว่าคนที่เป็นไตนะครับผมหรือว่าเป็นความดันสูงเนี่ยก็จะกินพวกเครื่องปรุงมากไม่ได้กระเทียมเป็นเป็นตัวที่ช่วยให้เราเจริญอาหารได้นะครับ เพิ่มรสชาติเพิ่มความเผ็ดร้อนให้กับอาหารนะครับ เพราะปกติทำอาหารให้คนที่แบบเออเป็นความดันหรือเป็นไตเนี่ยเขาจะใส่เครื่องปรุงเยอะไม่ได้ เราก็เลยต้องใช้กลิ่นจากการผัดกระเทียมผัดกระทะนี่แหละทำให้เกิดความอยากอาหารมากขึ้น โอเคกลิ่นหอมออกมาแล้วผมก็จะเติมน้ำลงไป ใส่น้ำลงไปไม่ต้องเยอะครับเพราะเดี๋ยวผักกาดขาวจะออกน้ำด้วย ประมาณสักครึ่งถ้วยตวงก็พอ แบบนี้แล้วเดี๋ยวรอให้ผักของเราสลดสักนิดนึง ถ้าน้ำน้อยไปก็เติมได้นะครับ เพราะเราจะทำออกมาคล้ายๆกับราดหน้านะครับ ก็จะมีน้ำหน่อยแต่ว่าผมแนะนำให้ค่อยๆเติม ถ้าคุณใส่ทีเดียวเยอะๆเลยเดี๋ยวผักกาดขาวออกน้ำมามันจะกลายเป็นแฉะเกินไป ครัวเชฟบุ๊กเราเน้นง่ายครับ เน้นง่ายแล้วทำกินได้จริงนะครับ ผัดแบบนี้ไปเลยนะครับ ใจเย็นๆนิดนึงเพราะว่าอยากจะให้น้ำเนี่ยมันมีรสชาติความหวานจากผักเนาะ เวลาเรากินน้ำไปเราจะไม่ต้องปรุงเครื่องปรุงเยอะไม่ต้องใช้น้ำตาลไม่ต้องใช้อะไรเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะค่อยๆเติมทีละหน่อยทีละหน่อยอย่าให้มันเยอะเกินไปเยอะเกินไปมันจะจืดนะครับ ก็จะเห็นว่าพอผักเขาจะเริ่มสลดลงไปเรื่อยๆเนาะพอผักเริ่มสุกแล้วได้กลิ่นหอมจากกระเทียมแบบนี้นะครับ ใส่น้ำมันหอยลงไปครับนะครับ อันนี้ก็มากน้อยก็อยู่แล้วแต่ชอบเลยนะ ถ้าเป็นคนทั่วไปที่ไม่ได้เป็น โรคไตนะครับผมไม่ได้มีปัญหาเกี่ยวกับไตเนี่ยพี่อาจจะปรุงซีอิ๊วปรุงอะไรเพิ่มไปอีกก็ได้นะครับแต่ว่าน้ำมันหอยเนี่ยถือว่าค่อนข้างมีโซเดียมต่ำและถ้าเทียบกับเครื่องปรุงอื่นนะครับถ้าเทียบกับซีอิ๊วน้ำปลาเนี่ยน้ำมันหอยถือว่าโซเดียมต่ำกว่านะครับเพราะฉะนั้นผมก็จะปรุงแค่น้ำมันหอยอย่างเดียวจะเห็นนะครับใส่น้ำมันหอยลงไปหอมมากแล้วสีน้ำซุปก็จะเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆช่วยรับประทานผักก็สุกได้ที่แล้วนะครับต่อไปเราก็จะใส่ตัวนี้ครับน้ำผสมแป้งมันอ่าก็คือพี่ใส่แป้งมันหนึ่งช้อนพี่ก็ใส่น้ำหนึ่งช้อนประมาณนั้นแหละแล้วคนนิดนึงเหมือนราดหน้าแล้วก็ใส่ลงไปครับนิดเดียวไม่ต้องเยอะคน ให้น้ำมันเหนียวเหนียวครับเอาล่ะให้มันมีความหนืดหนืดเหมือนราดหน้านิดนึง จะได้เหมือนกับซอสในสไตล์อาหารจีนนะครับผมเอาละครับเหนียวเหนียวแล้วต่อไปผมก็จะเริ่มทำให้มันเป็นซอสในสูตรพิเศษแล้ว มาดูเคล็ดลับการเพิ่มความอร่อยกันแล้วก็ปลอดภัยด้วยก็คือเราจะใช้แค่ไข่ขาวอย่างเดียวอะ เราจะแยกนะครับเอาเฉพาะไข่ขาวเราจะไม่ใช้ไข่แดงเลยคุณผู้ชมเพราะว่าคนที่เป็นไตนะครับเขาจะนิยมกินไข่ขาวซึ่งมีโปรตีนที่ดีต่อร่างกายนะครับผมส่วนไข่แดงเนี่ยจริงแล้วก็ดีแต่ว่าอาจจะแบบเอ่อไม่เหมาะกับคนที่เป็นโรคไตเท่าไหร่นะครับผมหลังจากนั้นก็ใส่ลงไปครับเนี่ยครับพี่จะเห็นว่าน้ำมันจะหนืดๆแบบนี้นะแล้วเราค่อยๆใส่ไข่ขาวลงไปพร้อมกับคนไปเรื่อยๆคนไปเรื่อยมันจะเกิดเป็นซอสเหมือนเนื้อปูเห็นไหม น่ากินมากเลยนะครับจะเกิดเป็นซอสขึ้นมาเหมือนเนื้อปู นะครับผมนี่เลยแบบนี้เลยอีกตัวหนึ่งที่ช่วยเพิ่มรสชาติให้ก็คือพริกไทยครับ พริกไทยนี่จำเป็นมากเลยเพราะว่าเครื่องปรุงน้อยพริกไทยจะช่วยให้เจริญอาหารช่วยเพิ่มความอยากอาหารครับ เสร็จแล้วครับนะครับผมขออนุญาตแนะนำอีกนิดนึงกระทะเราไม่ติดเลยครับดูสิ น้ำจะเหนียวแค่ไหนกระทะเชฟบุ๊กก็ไม่ติดครับ นะครับใครสนใจก็สอบถามมาได้เลยกระทะอ่ะโอเคเดี๋ยวผมจะจัดลงจานแล้วครับจัดลงจานแล้วนะครับ เสร็จแล้วครับผักกาดขาวซอสไข่ขาวครับเมนูที่เหมาะสำหรับผู้ป่วยที่เป็นไตนะครับผมต้องบอกว่าข้อดีก็คือผักกาดขาวนั้นมีโพแทสเซียมต่ำมากนะครับดังนั้นผู้ป่วยที่เป็นไตรับประทานได้เลยไม่ต้องห่วงนะครับและยังช่วยในเรื่องระบบย่อยอาหารระบบขับถ่ายนะครับช่วยลดความเสี่ยงในการเป็นหวัดลดความเสี่ยงในการเป็นมะเร็งลำไส้นะครับผมและไข่ขาวก็ถือว่าเป็นโปรตีนที่ดีนะครับที่เหมาะกับผู้ป่วยที่เป็นโรคไตมากๆเพราะฉะนั้นจานนี้รับรองว่าครบเลยครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ กระทะเชฟบุ๊กสุดยอดเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดจากประเทศเกาหลีนะครับทำมาจากวัสดุไทเทเนียมพลัสและก็กราฟีนนะครับผมร้อนเร็วกว่าเพชรถึงสองเท่าทนทานกว่าเหล็กถึงห้าเท่าทำเมนูไหนก็ไม่ติดใช้ไฟแรงก็ไม่มีปัญหาและก็ใช้ได้กับเตาทุกชนิดไม่เป็นอันตรายกับร่างกายมนุษย์ผลิตโดยบริษัทแฮปปี้คอเกาหลีของแท้แน่นอนใครที่สนใจอยากทำอาหารสนุกทำอาหารปลอดภัยนะครับผมติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับผม